ครูพิเศษนะครับ
ครับผม
เป็นมวยครูพิเศษนะครูพิเศษ
ครูพิเศษอ่ะ
อ่าเชื่ออะไรเชื่ออะไรเชื่ออะไร
ชื่อบอสครับ
บอส
ชื่อบอส
ครับผม
บอส
คนนี้ครับ
ชื่อโอ๊ตครับ
ชื่อโอ๊ตนะครับร้อนแรงอย่างกับไฟครับโอ้โหดูเสื้อดีก่อนอ่าจัดไปครับผม
โอนนะครับ โอ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับครับคน พร้อมนะ จบ จับเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นานิด
มานี่เออมานี่
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไป โอ้ย
เสียงมาเสียงมาเสียง
โอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 
วงในวงใน เอ้ยพ่อ เอาจบ
เออ เฮ้ยเฮ้ย หมด สามสิบวิสามสิบวิ อย่าไป โอ๊ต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 ยันครับโอ๊ตยันค้างไอ้น้องยันค้างยันค้าง สิบวิครับสิบวิ เออ หมดเวลาเอ้ย เฮ้ยสุดยอดสุดยอด สุดยอดครับขอสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยครับ สัมภาษณ์หนะครับ อ่าสัมภาษณ์ พูดไหวไหมครับ <laughs> รู้สึกยังไงครับ
เหนื่อยครับ
อ่าโอเคเหนื่อยนะครับผมมันไหม
มันครับ
มันครับโอ้ยคนนี้สุดยอดนะโอเคสุดยอดครับมันมันคนนี้ตบมือครับ
ยอด